กระผมอดิศรเพียงเกษครับเมื่อวานผมไปที่จังหวัดศรีสะเกษอุบลราชธานี รายงานข่าวให้ทราบนะครับท่านติดตามทางชมทาง Facebook Live และ YouTube Live ไปเรียบร้อยแล้ว คุณแพทองธารพานทองแท้คุณจาตุรนต์ฉายแสงคุณชลน่านศรีแก้วคุณสุทินคลังแสงคณะใหญ่จากพรรคเพื่อไทยลงสนามบินที่อุบลราชธานีเพื่อจะเดินทางไปที่อุทุมพรราศีสไลและอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงที่จังหวัดอุบลราชธานีโอ้โหพันกว่าคนมาต้อนรับคณะ ของพรรคเพื่อไทยและครอบครัวเพื่อไทยแม่เป็นเห็นแล้วมันปลาบปลื้มจริงๆครับว่า ยุทธการที่จะทำให้ประเทศชาติเป็นประชาธิปไตย เรียกร้องให้พี่น้องประชาชนร่วมมือกันนะครับจับมือกันให้มั่นเพื่อเลือกพรรคเพื่อไทยแลนด์สไลด์ทั้งแผ่นดินเป็นจริงผมไปสังเกตการอยู่ที่อำเภออุทุมพรพิสัยโอ้โห ตั้งแต่ตั้งอำเภออุทุมพรมาครับ ประชาชนมาฟังการปราศัยครั้งนี้ของพรรคเพื่อไทยครอบครัวเพื่อไทยหมื่นกว่าคนครับเก้าอี้นั่งเต็มหมดเลยครับ ภาพออกมาสวยงามเหลือเกินนะครับคุณอุ๊งอิ๊งก็ทักทายคนอุทุมพรศรีสะเกษเป็นว่าเป็นภาษาอีสานบ้านเฮาครับครับก็ขอบคุณครับบอกว่าคุณพ่อและคุณอาหมายถึงคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์อะไรคิดถึงพี่น้องประชาชนชาวศรีสะเกษอะไรทำนองนั้นครับผมเนี่ยเป็นหน่วยล่วงหน้าไปที่อำเภอราศีสไลครับเพราะผมมีส่วนในอดีตที่ทำให้ฝายราศีสไลมีการจ่ายค่าชดเชยสมัยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมนะครับก็ไปกราบคารวะพี่น้องประชาชนนั่นขนาดเหมือนกันครับ สามสี่ พันคนโอ้โหได้โรงเรียนเกตเกล้าวิทยาของคุณนุชนาถซึ่งจะเป็นผู้สมัครของพรรคเพื่อไทย ครับคนไหนย้ายออกไปอยู่พรรคอื่นที่ยุ่งแล้วครับงานนี้ <laughs> ยุ่งครับ บอกว่ายี่สิบปีไม่ได้อะไรจากทักษิณไม่ได้อะไรจากเพื่อไทยเนี่ยประชาชนผมถามว่านั่งอยู่นี้ใครเคยใช้บริการสามสิบบาทรักษาทุกโรคยกมือขึ้นหมดเลยครับนั่งอยู่นี่เคยใครใครเคยกู้เงินกองทุนหมู่บ้านก็ยกมือนะครับผมก็ไม่ทราบว่าคนที่พูดว่ายี่สิบปีอยู่กับเพื่อไทยทักษิณไม่ได้อะไรเนี่ยเขาตาบอดหูหนวกหรือเปล่าประชาชนเขาไม่เอานะครับเขาบอกว่าขายตัวหรือเปล่า <laughs> เพราะไงขายตัวแล้ววะนี่แก้ปัญหาไปแก้เองนะครับอำเภอขุนหาญนะครับคุณอมรเทพสมหมายลงแทนสสคนหนึ่งผมก็อยากติงกับพรรคการเมืองครับเป็นพรรคการเมืองอยู่คนละพรรคในมาดูดเขาไปทำไม มีมารยาทหรือเปล่าครับการเลือกตั้งข้างหน้าก็ว่าแต่ไปดูดต่อซึ่งซึ่งหน้าเลยครับโอ้โหทำให้จริยธรรมทางการเมืองมันต้อยต่ำตกต่ำผมเชื่อมั่นคนศรีสะเกษจะจับมือรวมพลังกันเพื่อ ทำให้ประชาธิปไตยเบิกบานแลนสไลด์ทั้งแผ่นดินรวมพลังเลือกพรรคเพื่อไทยครับบายบายคนที่เป็นงูเห่าหรือเป็นอะไร